แจม
มึงก็ใจเย็นๆสิไหม เอ้ามึงมาอธิบายวัตถุดิบดิเอ้า
จะเอาแบบเดี๋ยว ก็พริกลาบนะครับ
มึงจะทำอะไรเนี่ยมึงอยู่ดีมาพริกลาบมาให้กูเนี่ย
นี่เมนูซ่านะครับเราบอกงี้เลย ซ่าจีน
เครื่องใน ต้ม กับเพี้ย
มันต้อง ภาษา ไม่ต้องใส่หรอกกูทำทุกทีกูไม่ค่อยใส่
เหรอมึงลองใส่ดูสักหน่อยนึงมันจะหวาน มึงใส่เองเชื่อกูทำไม
ญาติมันชอบเยอะ
เนาะ
มีรอบนั้นแม่ง เอาใส่ไว้ข้างๆ ใส่ไว้ข้างนึง
มึงทำอะไรเนี่ยมึงไม่บอกเลยเหรอ
ไอ้แล้วว่า
มึงใส่หมด3 ถุงไหม
ใส่หมดเลย
เอ้ยอย่าใส่หมดนะ
มึงก็พูดดิพ่อครัว
ฮะมึงให้กูพูดเลย
พูด
การโซะนะครับ <laughs> 0 0อันนี้อะไร
เกลือ พอ
ใส่มาอีก เอารส เอารสมา
ไปไหนอะ ฮะ
นี่อะไร
ก็ดี
เธอหนูจะไปไหน เออหนูจะไปไหนยู
ชิมนี่โยมเค็มไหม
ยูจะไปไหน
ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ใส่ผักลงไป
เพิ่มรสชาติและความหอม
ความนัว
เอาแล้วเวลาใส่ที่คุณเราไปคั่วผักมันจะไหม้ไหม
แล้วก็ไม่มันก็สุกดิ เนี่ยมาเอาถ้วยมาใส่อันไหนจะกินอ่ะจะคั่วก็เอาไปคั่ว
มันน้อยไปปะวะมึงไม่ซื้อมาทั้ง10 โลอะ นะครับนี่คือครับ
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
อร่อยมากเลยครับ
อีกอ่ะ
ดีกว่าขนาด